สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พาเบิ่งถนนหน้าฝน โอ้โห เฒ่ากรลงเล่นน้ำบ่นี่ <laughs> พู้นพู้นพู้น
อ่า อ่าจับดีนะลูกเด้อ
พู้น
ปลาลงน้ำนะเจ้า
<laughs> จับเด้อจับเด้อ โอ้บ่ให้พ่อจับ
อืมแน่นอน
พี่น้องนั่งอยู่ทางหน้า
ครับ
นั่งโลดนั่งโลด โอ้ยนี่อยากไปนำหำสิไปไสลูก
อาบะไหน
เอาหมากลำไย ไปเอาหมากลำไยพี่น้อง
ขรุขระหน่อยนะมันจะลง
โอตาจินันได
บ่ให้ถ่ายจากเบิ่งทางนะให้เบิ่งทางก่อน
ตานา
จับดีๆตัวน่ะจับดีๆโดยไถนาเออเขาไถนา จับดีๆตัวน่ะ
ลม
เทิมเพิ่มจับดีๆจับดีๆถือว่ายังบ่เปื้อนปานใดเนาะลุงเนาะ ธรรมดาพอดีส่ำนี่ มันฝนก็ห้องก็ตกแน่
เจอดำนาไป ก่อนเจอกระดำนาแล้ว
<laughs> พอดีเขาก็มีน้ำดำพอดี
สูตรน้ำเริ่มมีน้ำดับน้ำฝนบอก
น้ำฝนนี่บ่จักลุงพอดีปลูกเลย
โดม นั่งสิ
โด โดโด
แม่ โด
อืม
แม่
โอ้โฮจับเด้อจับดีๆเด้อ บ่ให้มาก็อยากมานำ จะขี่ซาเล้ง เด้เข้ามาเด้อตีนตัวเด้อเกิบตกน้ำบ่ได้งมให้เด้อ
ไหนนี่ทำไมมันลึกแท้
อาไปโลดลุงเอ้ย ไปโลด <chuckles>
ไปไหนทำไมมันลึกแท้
ไปโลด
ทำไปไม่เจอนั่นนี่
เออ
มันลงล็อกรางเลย
เออลงเลยนี่ ไปโลดลุงเทน
ไป ตอนนี้ครับ น้ำท่วมเจ้านะ น้ำท่วม
ไปโลดเออน้ำท่วมนะน้ำครึ่งล้อนะ
น้ำครึ่งล้อท่วมกระบะเจ้านะ
เออแฮ่งคักแล้วเพิ่นนี่
อ่า
ไปโลดลุงเทน
เอออ่า
เอิ้นให้เพลง
โอตาจี
อ๋อจะไป
อันที่ไหน
ครับ
อันที่ไหน
จับดีๆจับดีๆ
จากนี้จะไปแล้วจะถึงแล้วนะ
เออ
โว้
โอ้โอ้
โมตาตา
เออหลุมใหญ่เห็นป่ะ
เออ โมโตสะ
โอ้
นั่นได้
เห็นวัดกับโมโตสะ
ไหนคุณพระยังลูก
ตาตา
เออนะโมตัสสะ
โมตาตา
โอ้ใครเนี่ยน้องทำอะไร
เออ หาลำไยมาบ้านแม่เฒ่า
มาบ้าน
โมโตสะ
ป้าป้าไปไหนดำนาบ่
ไปไสป้า
อ๋อไปดำนา
เออ
โดนนั่น
ครับ
โดนนั่นโดนเย็น
ไหน
ดุม ดุม
โอ้มีแต่หลุมอะไรมันเป็นหลบหลบไม่ได้แล้วอะไรใครไปยังไง
เออ เออหลบบ่ได้
โดนได้
ฮะ
โดนได้ไหน
อ๋อหลบได้บอกเออแล้วเตะ
หลบได้
อ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
หลบได้ไม่ใช่หรอก
เอ๊ะ ไม่
มีแต่โดดอย่างเดียว
เด้นี่ลำไยเขากำลังตก
อ้อ
นี่อะไรไม่ใช่ลำไย
อย่าหรอก
ลำไย
ลำไย
ลำไยกระดุมบน
อันเดียวกันนะเฮ้ย
ทำไมมันไม่โตอ่ะ
มันกำลังปีนสงสัย
มันดำ
เอาบักนั่ง บักได้ละ เอา
นี่ฮอดแล้ว
เอา บักได้
ตรงไหนอ่ะ
เอา
ได้ใช้ลำไย
นะ
โอ้ปฏิถอดหมวกแค่นั้นนะ
นี่
นี่ก็
ลำไยไผ บ่ ลำไยไผ
ลำไยใครลูก
บักได้แม่ บักได้แม่ บักได้เอา
หยัง
ได้ละ
แน่
นั่งอยู่รถเด้อ นั่งอยู่ในรถนี่เด้อใส่หมวกนั่งในรถนี่
ไปใกล้ๆหน่อยวะ
เอาไปก็ได้ลงไปแล้วนั่งลงลุงสิขับไปนะ
อ่าแน่นอนเลยอยากไปเว้ยอ่าไป เออฟังใกล้ๆหน่อย
จอดเลย
อ่า
หอนเลยพี่น้อง
เก็บเงินเล่น
ยังลุง
ลำไยน้ำท่วม
ลำไยน้ำท่วมพอ ลำไยน้ำท่วม นั่งอยู่เด้อตัวน่ะเด้อ ยัง นั่งอยู่หั่นแล้วไปยังบ่ได้ไปใช้นี่สิเอาลำไยนี่ ทางใดทางเข้าเฮานี่
ยังว่าอยู่ เข้าทางบ้าน
ตะกี้ทางเข้าสิอยู่หม้องนี้ อันนี้หมุนหมดเลย
ใช้ได้ไหม
มีแต่เข้าหัวให้เลยลุงเอ้ย ปีนเลยแหละ นั่งอยู่ตัวนะ อืม
โอ้มันร่วงตัวบ่า
มันมันชุกบ่ลุง ชุกแห้งจนร่วงบ่
อืม
เออคนงานเอา
ไหนล่ะมามามารับล่ะ
โดยลุง โดย
สิไปกล้าไว้
เลือกเอาเลยไม่เถ่า
ต้นเตี้ย
เลือกเอารถในรถนะจากตัวมันซ้ำกันหมดนั่นแหละ เลือกเอารถอยากได้พัวใดอยากได้จักพัวก็ได้
ตัวเดียวก็พอดอก
โดย
ชวนชวนเฮ็ดมา
เอามาหักเอาก่อน เดี๋ยวผมจะยึดให้มันจะได้ต่ำ
โดยลุง
ตกได้ลูกตก
อีหยังลูกยืนอยู่หันแล้ว
ตกได้โอ้ย
ตัวจะออกมาได้
มันจะออกได้ลูก เล่นโต๊ะ เออดีเด้อดีเด้อ ห้าหนึ่งห้าอยู่ปะตะ
ฝากอุดหนุนเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลำไยงามๆเลยสดๆจากต้น โดยโดยปีแรกที่เฮาสิขาย แต่เก่าก็บ่เคยขายจักเถื่อ เต็มอีกแล้วบ่ลุง
เห็นไหม
หลายอยู่พี่น้องเลย ตอนมันเป็นแรกๆเห็นกระเทกเต็มอยู่ทั้งเทิง อันนี้มันก็บางไปนำ หักเอาไปขายพี่น้อง อึบกินแบ่งกันพร้อมขายนำ
อันนี้บนหัวบ่าว
อะไรลุงนี่บ่ โดย อยู่ในบ้านพี่น้องนี่ เข้ามาเอาในเฮือนเลย ลำไยพ่อใหญ่ปลูกไว้ ดกคูปี
ทุกปีแต่ไม่ได้กินทุกปี
เออแต่บ่ได้กินทุกปี บางปีพอดีปั๊บเฮาดำนา ปีนี้เฮาแล้วเร็ว แต่เก่านะพอดีกับเฮาดำนามันก็หมด เฮาเข้ามามันก็หมดอันนี้เฮาดำนาแล้วไว เฮาก็เลยยังทัน ลูกชายก็อยากออกแล้วเพาะเพาะอยู่ แถวต่ำกระดกแถวสูงกระดก อิหยังลูก อยากเมื่อแล้ว นะ จักน้อยจักน้อย เอาลำไยไปขายให้ป้าลุงก่อนพากให้ป้าลุงอุดหนุนเนี่ย เร็ว บอกป้าลุงอุดหนุนเนี่ยเร็ว อุดหนุนน้องก้อนเดี๋ยวป้าลุง เต็มมือแล้วลุง
ครับ
มาเลย ปีละเทื่อเท่านั้นได้พี่น้องเอ้ยลำไยเฮานี่ อุดหนุนเนี่ยเด้อ โดย หยัง เกือบหำ ไปน้ำแน่ ถ้าหันแล้วลูกมันเปื้อน หำมาบ่ได้ได้ มันเปื้อนลูกมันเปื้อน ผู้ผัวใหญ่นี่จังสิมาเอาใหม่ ยันถือไปบ่ได้ ใหญ่เกิน เอาผัวชุบนี้ไปก่อน
พอแล้วไปแอมบ่
ยังลูก
บ่
พอแล้ว หำสิไปใช้หำสิเมื่อเลย จะหน่อยจังเมื่อลูกนั่งดีๆยันตก ยังหลายบ่ลุงอยู่เทิงกะ อ๋อตัว จัด โด
ไกลแล้วแหละอะ
โดยโดย อุดหนุนเด้อพี่น้องลำไยผู้ มีแต่ลูกโตๆหมวกโตอยู่ไสก่อน เออนั่งบ่
นะครับ
อ่ะ ไปลุง
ไป เลยไว้กินวันหลังบ้าง
โดย
ต้องถือว่าบางแล้วมาครับ
บางแล้ว อ้าว จับเด้อลูกเด้อ จับจับ จับดีๆเด้อ จับดีๆเด้อ
จับดิถ้ามันคือ
ยุงกินหมด
ครับ
โดยเอาสตาร์ทเลยลุงปะ
อ่าพร้อมยังครับ
โดย ไปบ่ ไป ลุงฮิไป ถ่ายคลิปลูก ไปเมื่อพี่น้องเลยบาทนี้ได้มาเลย เต็มซาเล้งเลยเต็มรถพ่วงข้างเลย
นี่บ้านนี่เปิดเพลง ที่บ้านเปิดเพลงขึ้น
โดยนี่แหละลูก
เครื่องเสียงเขาเครื่องเสียงเขาก็ดังดีนะ อ่า ลูกน้อย
ลำไยลำไย โอ้ย ยุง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 ลาย
มามา
โดย
มา
ยังลูก
มา
โดยโดย
นี่ดูน้ำตาแดง
อืมอืมอืม มากันยังหลายนะลุงเนาะ
ครับ
ไว้ให้เขาเจ้ากิน
แต่มันยังพวงน้อยมันไม่
เออมัน พวงละสิบหมาก
ครับ
ห้าหมาก
ดูไปมันก็เยอะเหมือนกันนะ
โอ้เต็มรถซาเล้งเพราะว่าที่ย่างนะ
อืม
คันเอาหมดนะยังหลาย นี่แหละพี่น้องทางบ้านเฮาโอ้ย
สวยงามมาก
สวยงามมาเรียรอ
ไปทางไหนนี่
ลงเลยลงเลยมันถึงจะสบายลุงเอ๋ย
มันไม่รู้ว่าตรงไหนหลุมลึกไหนไม่ลึก
แม่นมาบ่เลิกหรอก
แต่เป็นไทยนี่ก็เอาข้าวมาดำให้แล้วเนี่ย เลิกเลย
ได้ข้าวแล้วเอาปลามาปล่อยบ่
ใช่เอาปลาปล่อยเอาข้าวมาดำแล้วเนี่ย นี่หลุมสามารถดำนาได้ มันเริ่มสุกแล้วมันเริ่มกรอบแล้วไหมแป๊บเดียวมันหล่นแล้วนะ
โดย
มามันอยากจะร่วงเด้
หยังเนาะ
ที่เจ้าดินได้
เออมันบ่ไปดอกลูก
ไป
โอ้ย
ว้ายทางเขากินสวยงามแท้ แต่ไม่รอดนั่นนี่หลบทางไหนไม่ได้เลย
เออ
จะลุยอย่างเดียว
มีแต่ลัดตรงเลย ไม่มีที่หลีก
บริจาคมาจากขั้วหนึ่งแล้วบริจาค
มีแต่ที่ตรงเลย ลูกก็ใหญ่เด้พี่น้องพวกนวลก็หลายพอดีสุกคักๆเลยเต็มซาเล้งเลยอิหยังลูกเฮ็ดหยังวันนี้อยากนอนแล้วบ่วันนี้
อ่า
อยากนอนแล้วบ่
เริ่มเย็นๆแล้วเนี่ย
เอาขาวยาวออกมา
อืม
ทางบ้านเฮาคอยไปคอยมาพี่น้อง
แต่ไม่ได้ลงหลุม
บิดได้ไวสุดประมาณสิบสอง
น่า นี่แล้วเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบเลย
นะผมว่าเลยประมาณสิบปลาย
อืม
บิดได้ไวสุดสิบปลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ้านเฮาชินแล้วมันเป็นเรื่องปกติแล้วทางนี่ผู้ยังบ่แล้วก็มีเด้ขนาดฝนตกอยู่คุมื้อยังได้จูบน้ำบ้านเฮายังได้จูบน้ำเฉยฝนตกคุมื้อเอาแต่ได้จูบน้ำดำบ่ว่าของไผตกก็พอ
มันจะพอกระเทินบ่
เอ่อพอแต่ดินชุ่ม
หลวงพ่อจะหลับแล้วหลวงพ่อ
<laughs>
นะ
ลมเย็นสินอนแล้ว
ขึ้นไม่ไหวไม่เราอ่ะจะหลับบ่มาก่อน
นี่นอนอยู่
งงงงแงงจะหลับหรือไม่หลับวะ
<laughs> หลับแล้วบ่จักลูกข้อยอยากนอนอีหลีซั่นเว้าแล้ว
เริ่มโซเซโซเซแล้ว
โดย
เริ่มงอซ้ายงอขวาแล้วถึงแล้วลูกถึงแล้วถึงบ้านแล้วกลับบ้านเด้อว้ายทางเขาสมบุกสมบันนั่นเนี่ยขึ้นมออีกต่างหาก
ฮอดแล้ว อย่าลืมเด้อพี่น้อง นุนเด้อเด้อป้าลุงผู้ มีแต่หมากใหญ่ๆ เบิ่งกระนวล เออกำลังชุกพอดีโอ้ยกล่องเฮากะ กล่องเฮากับบ่โฟกัสนี่ คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี